ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้รู้จักต้นไม้อโกนิมาอีกตัวหนึ่งนะคะ อโกนิมาตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเป็นไม้มงคลนะคะ เขาเรียกว่าต้น เพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆเรียกว่าต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ลักษณะนะคะมาดูใบของเพชรน้ำหนึ่งนะคะจะมีสีขาว ใบเรียวยาวนะคะใบจะออกเรียวๆนะคะเรียวยาว สีเขียวนะคะสีเขียวแล้วก็มีจุดสีขาว สลับกันไปนะคะสีขาวสวยงามมากเลย เป็นไม้ที่มีความทนทานนะคะไม้ที่มีความทนทานต่อ อากาศที่แห้งแล้งนะคะ แล้วก็จะชอบความชื้นนะคะเพื่อนๆชอบความชื้นมากเลย ชอบความชื้นนะคะ แล้วก็จะชอบอากาศ แดดร่มรำไรนะคะ ไม่ชอบความร้อนมากถ้าชอบความร้อนมาก แดดจัดนะคะเขาก็จะใบก็จะไหม้นะคะเพื่อนๆใบจะไหม้นะคะนี้เป็นต้นเศรษฐีแสงจันทรานะคะ เชื่อว่าถ้าใครซื้อไว้หรือมีไว้ในบ้านคนนั้นก็จะ มีเงินมีทองนะคะมีความเจริญรุ่งเรือง เปรียบเสมือน เศรษฐีนะคะเป็นเพชรน้ำหนึ่ง เปรียบเสมือนเพชรน้ำหนึ่งนะคะ นะก็คือตระกูลเดียวกับอโกนิมาตระกูลเดียวกับ เศรษฐีแสงจันทรานะคะแต่เป็นประเภทไม้ด่างขาวนะคะ เป็นประเภทไม้ด่างขาว เพชรน้ำหนึ่งนะคะบางทีพี่กันตรีก็ จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะก็จะจดชื่อไว้นะคะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อนะคะ นี้อีกหลายต้นเลยนะคะเราสามารถแยกได้นะคะ แยกได้ นะคะไม่มีรากก็ปลูกได้นะคะ ต้นนี้จะมีอยู่4ต้นกระถางนี้มีอยู่4ต้นนะคะ มีอยู่4ต้นเราสามารถแยกได้ นะคะ แยกได้โดยการปักชำก็ได้นะคะหรือ เอาไปปลูกได้เลยนะคะ ส่วนดินที่ชอบก็จะเป็นดินที่ผสมขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับเนี่ย จะระบายอากาศได้ดีนะคะแล้วก็ ช่วยทำให้ระบายน้ำได้ดี นะคะ ใบสวยทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆต้นเพชรน้ำหนึ่ง นะคะ เพชรน้ำหนึ่งเปรียบเหมือนเพชรนะคะ สีขาวระยิบระยับนะคะ เวลา แสงแดดส่องหรือว่าถูกแสงไฟเนี่ยเขาก็จะเป็นระยิบระยับ เหมือนกับเพชรนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง ใบสวยทุกใบเลยนะคะ ราคาช่วงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะคะ เปรียบเสมือนเพชรเลยนะคะ ใครมีไว้ ที่บ้านก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลที่ใครมีไว้ครอบครองแล้วก็จะ มีโชคมีลาภนะคะ มีเงินมีทองนะเพื่อนๆ